สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะโมโนซิลเอสจากวิงไว้หุ่นดีสั่งได้เชื่อเบส สแกนเลยค่ะ เราอยู่ที่หน้ารัตนะบุรีโฮมสเตย์ค่ะ วันนี้เขามีกิจกรรมเปิดหมวกด้วย
มารับทานน้ำใจจาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกอบพาแรงครับก็เล่นอยู่ที่รัตนบุรีของเราทุกวันทุกค่ำคืนเลยนะ
ค่ะ อันนี้เจอหน้าประจำค่ะ เพราะพี่กอบอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเดชชาตินะครับ เป็น
อ๋อ
นักดนตรีเปิดหมวก
แล้ววันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะพี่
วันนี้มาหารายได้สมทบทุนการศึกษาน้องๆที่ชัยภูมิครับเป็นปีที่ 14 ในการทำกิจกรรมของพวกเรานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ช่วยเหลือโรงเรียนห่างไกล
พี่มากี่วันคะ
ก็น่าจะ 13-14 นะครับ
พี่กอบเป็นคนแนะนำมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ทีมงานก็มีหนังสือมาหาทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางเราในเรื่องของทำบุญให้กับเด็กที่อยู่ห่างไกลถิ่นทุรกันดารก็เลยได้รับความอนุเคราะห์อย่างดีจากผู้ใหญ่ทางรัตนบุรีของเราด้วย
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าร้านกาแฟเราเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้ามาถ่ายรูปเราเยอะ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยว่ามาเปิดหมวกที่นี่น่าจะได้ทานน้ำใจเยอะ
นี้ช่วยดลใจ พาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย อยากให้คนไทยรักกัน
ค่ะ หลังจากที่เราได้ชมกิจกรรมด้านหน้าแล้วนะคะ เมืองชั้นในค่ะ ตอนนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเบสนะคะ เบสมองว่ามันเป็นเมืองที่อีกมิติหนึ่งอะค่ะ ให้ความรู้สึกแบบความเป็นส่วนตัว และก็ให้ความรู้สึกเงียบสงบ ลูกค้าท่านไหนที่มีโอกาสได้มาพัก แนะนำว่าต้องลองโซนด้านหลังด้วยค่ะ ในส่วนของอาหารนะคะ วันนี้ไม่ว่าลูกค้าจะมาเยอะ หรือว่าวันพรุ่งนี้ที่ลูกค้ายังคงเต็มอยู่ บอกเลยค่ะว่าอาหารยังคงไม่อั้นเหมือนเดิมนะคะ ทุกเมนู ปูก็เติมได้ กุ้งก็เติมได้ แล้วก็เมนูอื่นๆค่ะ เรียกได้ว่ากินกันแบบจุใจเลยใครที่ตั้งใจจะมากินอาหารก็มาได้เลยนะคะ หรืออยากจะมานอนพักที่นี่ก็มาได้เลยค่ะ เรียกว่าครบมากค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ ได้เจอครอบครัวและก็ที่สำคัญเลยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ขับรถอย่าประมาทนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ